ต้นไม้มีพิษไม่ควรปลูกในบ้านบ้านไหนมีรีบตัดทิ้งต้นไม้อัปมงคลอับโชคห้ามปลูกไวในบ้านเด็ดขาดปิดทางโชคลาภเงินทองรั่วไหลออกบ้านไหนมีรีบตัดทิ้งต้นไม้อับโชคต้นไม้มีพิษห้ามปลูกไม่ควรปลูกไว้ในบ้านเด็ดขาดปิดทางโชคลาภเงินทองรั่วไหลออก การเงินติดขัดเก็บเท่าไรก็ไม่อยู่สุขภาพแย่ลงเรื่อยๆทุกทีต้นไม้ที่โบราณเชื่อว่าไม่ควรปลูกเป็นอย่างยิ่งเพราะจะขัดโชคลาภความเจริญนำเรื่องไม่ดีมาให้หรือแม้กระทางทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บจะมีต้นอะไรบางตามมาดูกันค่ะหากพูดถึงต้นไม้ สิ่งที่เรานึกถึงนั้นก็คือความสวยงามความสดชื่นและข้อดีอื่นๆอ,อีกมากมายแต่ถึงจะอย่างนั้นทุกสิ่งอย่างย่อมมีข้อดีข้อเสียเสมอนับอะไรกับพืชพันธุ์นานาชนิดบนโลกใบนี้ถ้ามีต้นไม้ที่มีประโยชน์ได้แน่นอนว่าบนโลกนี้ก็ต้องมีต้นไม้ที่มีพิษได้ด้วยเช่นกัน วันนี้จึงได้รวบรวมชนิดของต้นไม้ที่มีพิษมาให้ทุกท่านได้ทราบว่ามีต้นไม้เหล่านี้ขึ้นบริเวณบานของท่านบ้างหรือไม่เพราะมันจะก่อเกิดอันตรายต่อคนในบ้านได้โดยเฉพาะเด็กและสัตว์เลี้ยงดังนั้นแล้วเรามาดูกันเลยว่าต้นไม้ที่ว่านั้นคือต้นอะไรบ้างขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมค่ะ ข้อหนึ่งต้นไม้ที่มีคนปลูกคือต้นซาวน้อยประแปงต้นซาวน้อยประแปงลักษณะลำต้นตั้งตรงเป็นทรงข้อกลมอวบน้ำและมีสีเขียวสดออกใบเลี้ยงเดียวเป็นรูปทรงวงรีปลายใบแหลมบนหน้าใบมีลวดลายรอยปะสีขาวทั่วทั้งใบออกดอกหลายดอกและมีผลสีเขียว คล้ายกับไข่ไก่แต่ที่ทำให้ตกใจนั้นก็คือทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้โดยเฉพาะน้ำยางมีสารละลายของสารพิษที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลตเป็นสารโปรโตีนและเอนไซม์ S <S บางจำพวกที่สามารถย่อยโปรโตีนได้หากผิวหนังไปสัมผัสดโดนน้ำยางก็จะทำให้เกิดผื่นแดงระกายเคืองผิวหนังและคัน หากเข้าตาจะไปทำลายกระจกตาได้แต่ถ้าเผลอกินเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดการระคายเคืองทางเดินอาหารปวดแสบปวดร้อนในช่องปากลําลคอทางเดินอาหารและทำให้ท้องบวมหรืออัดถึงคันเสียชีวิตได้ค่ะตนสาวน้อยประแปงก็ยังสามารถแพร่พิษไปในอากาศจนทำให้ระบบทางเดินหายใจ ทำงานผิดปกติเกิดอาการตัวบวมได้ทั้งในมนุษย์และน้องหมาน้องแมวทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงให้ห่างไกลจากต้นไม้ชนิดนี้ค่ะข้อ 2. ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้านชนิดที่สองคือต้นลินลีต้นลินลีเป็นไม้ดอกที่มีถิ่นกำเนิดมาจากเอเชียตอนกลางและมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน เป็นต้นไม้ที่มีหัวสะสมอาหารอยู่ใต้ดินแตกยอดออกมาเป็นลำตน้นสูงประมาณ60-180เซนติเมตรออกช่อดอกและแต่ละดอกนั้นจะมีกลีบด้วยกัน6กลีบเกสรชูอยู่กลางช่อดอกมีสีสันแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูสีสมสีม่วงสีแดง และสินอื่นอีกมากมายถึงแม้ว่าจะเป็นดอกไม้สวยงามขนาดไหนแต่มะเร็ดและเง้านั้นก็เต็มไปด้วยพิษร้ายแรงไม่ว่าเราหรือสัตว์เลี้ยงถ้าเผลอกินเข้าไปแล้วจะมีผลทําให้กลืนใส่อาเจียนท้องเสียถ่ายออกมาเป็นเลือดปนไตก็ถูกทําลายกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่อาจจะนําไปสู่กันเป็น อมาพาตได้ค่ะข้อ3ต้นไม้ที่มีคนปลูกในบ้านข้อ3คือดอกดารารัตด,ดอกดารารัตเป็นไม้ดอกบางสายพันธุ์เจริญเติตบโตจากหัวที่อยู่ใต้ดินลักษณะลำต้นตั้งตรงและสูงประมาณ6-20นิ้วออกใบเรียวใบยาวมีฐันรองดอกแต่ละสายพันธุ์นั้น จะมีสีแตกต่างกันออกไปได้แก่สีเหลืองสีขาวและสีชมพูเป็นดอกไม้ที่ทรงกลิ่นกลิ่นหอมโดยเฉพาะดอกสีเหลืองจะหอมมากๆเลยนะคะสัพพคุณเป็นยาระบายลดการกระตกของกล้ามเนื้ออีกทั้งยังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วยค่ะแต่ย่าหลงไหลเชื่อในความสวยงาม จนนำมาใช้อย่างผิดผิดเด็ดขาดเพราะไม้ดอกชนิดนี้มีพิษร้ายแรงมากหรือถ้าหากน้องมาและน้องแมวเผลอกินเข้าไปแล้วพิษของมันจะทำให้เกิดอาการอาเจียนชักกระตุกและเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ข้อ4ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้านคือยี่โถยี่โถ ต้นยี่โถเป็นไมพุ่มออกดอกสีสันสวยงามประมาณ2-5เมตรออกใบเลีงคูเรียวยาวประมาณ10-15เซนติเมตรมีสีเขียวอ่อนออกดอกเป็นชอและมีดอกประมาณ2อถึงหดอกลักษณะดอกเป็นรูปกรวยมีสีขาวสีชมพูสีชมพ,พูอมแดงและอีกมากมายขยายพันธุ์ด้วยการเพราะเมล็ด ตอนกิ่งและปักชำถึงแม้ว่าการนํายี่โทมาทำประโยชน์ในการนํามาปรูกประราบบานหรือย้อมสีผ้าแต่ต้องระวังมากเพราะทุกส่วนของต้นยี่โทเต็มไปด้วยพิษร้ายแรงโดยเฉพาะพิษที่อยู่ในน้ำยางนั้นส่งผลต่อการทำงานของระบบหัวใจและระบบประสาทหากเผลอกินเข้าไปแล้วจะทำให้ เกิดอาการปวดหัวหัวใจเต้นช้ากล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงานหรือหัวใจหยุดเต้นได้จึงไม่ควรนำมาโปรกที่บ้านเด็ดขาดและจัดเป็นไม้อัป,ปมงคลห้ามโปรกในบ้านค่ข้ขอหาต้นไม้ที่ไม่ควรโปรกไว้ในบ้านคือกุหลาบพันปีกุหลาบพันปีเป็นไม้ดอกลักษณะลำตน้นเป็นทรงพุ่ม สูงประมาณ1-3เมตรออกใบเดียวรูปวงรียาวประมาณ2-6เซนติเมตรออกดอกเป็นชอ่อตามซอกใบแต่ละชอ่อมี2-7ดอกและมีสีแดงอมสมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักช้ำกิ่งสามารถปลูกประดับบานได้และสามารถดูดสารพิษได้เพียงเล็กน้อย แต่ในทางกลับกันดอกไม้ชนิดนี้ก็มีสารพิษอยู่ไม่น้อยหากเผลอกินเข้าไปจะทำให้ริมฝีปากใหม่คลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นเร็วปวดท้องอัมาพาตหมดสติหรือเสียชีวิตได้เลยนะคะข้อ6ต้นไม้ที่มีคนปลูกในบ้านข้อ6คือวันสีทิศวันสีทิศแม้ว่าถูกจัด ให้เป็นไม้มงคลที่ใช้เสียงทายแต่ถ้าจะหามมาปลูกประดับไว้ในบ้านก็คงต้องดูให้ดีๆนั่นเพราะพอรชนิดนี้มีพิษรุนแรงต่อสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะส่วนที่เป็นดอกของว่านสีทิศหากพิษเข้าสู่ร่างกายของสัตว์เลี้ยงแล้วอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดท้องอย่างหนักสั่นไปทั้งตัวเบื่ออาหาร และเกิดภาวะน้ำลายหลั่งมากผิดปกติได้ข้อ7ต้นไม้ที่มีคนปลูกในบ้านคือถุงมือจิ้งจอกถุงมือจิ้งจอกเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุประมาณสองปีลักษณะเป็นทรงภูมิเตียใบเดียวสีเขียวเป็นวงรีคล้ายรูปไข่ไก่และมีขนรอบใบส่วนดอกจะออกตามการ ลักษณะคล้ายกระดิ่งหรือปลอกนิ้วแม้ดอกจะมีสีสันสวยงามทั้งขาวสม้มชมพูม่วงและแดงบางชนิดก็มีพิษร้ายแรงที่เป็นอันตรายถึงชีวิตถุงมือจิ้งจอกบางพัน์ก็เป็นไม้มีพิษร้ายแรงทั้งตน้นทั้งดอกที่ทำให้ได้สมยาฉายยาวากระดิ่งคนตาย หรือถุงมือแม่มดฉะนั้นหากใครเผลอซื้อมาปลูกที่บ้านก็ให้รีบตัดทิ้งหรือทำลายให้หมดเลยนะคะหากเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยงเผลอกินเข้าไปแล้วอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นต่อกับครอบครัวของท่านก็ขอให้ระวังกันนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหาแหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้และให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ